ดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ <laughs> เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับเราเสียงพี่แปลกๆไป คือเสียงยังไม่หายนะครับฟังไว้นะครับว่าทำไมพี่ถึงไม่ stream เนาะตอนนี้เสียงยังไม่หายนะครับ แต่ก็ดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ อาจจะมา stream ในบางครั้งนะอ่ะนี่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับอัปเดตมาแล้วนั่นเองก็คือเป็นอัปเดตของ อัปเดต 61.5.1 นะครับ 61.5.1 อะไรวะ 61.5.0 นั่นเองนะครับ เป็นอัปเดตที่น่าจ้าง AFK มากเผื่อใครอยาก AFK นะครับอ่ะก็บอกไว้ก่อนเลยว่า สำหรับแบบนี้นะครับ อัปเดตเป็น Easter Part 2 มาเป็น Easter Egg ไอ Easter Event Part 2 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เป็น Heavenly Jackpot Start นะครับ ก็คือเป็นเพิ่มโอกาสออก Heavenly นั่นเองนะครับ Extra Heavenly Luck นะตรงนี้ เพิ่มโอกาสออก เจ้าตัว Heavenly เนี่ยทั้งหมด 4 เท่านะครับ ก็คือคูณ4ไม่รู้เรียก 4 เท่าไหมแต่เรียกว่าคูณ 4 น่าจะง่ายกว่าเนาะแล้วก็มีไข่นะครับ เป็นไข่ในนี้ขวามือตรงนี้นะครับ ให้ล่ากันเนาะแล้วก็ มันจะเป็น quest ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราถึง 60 มันก็จะปลดล็อกไป 120 เนาะแล้วก็เวลาเรากดเคลมไปนะครับแล้วมันทับ 60 แล้วเนาะเราจะได้เป็น fragment บางส่วนนะครับ บางส่วนนะบอกเลยว่าบางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะได้ของอย่างอื่นนิดๆหน่อยๆตามมานะครับตรงนี้เนาะสำหรับหัวข้อนี้ ต่อมาเป็นตัวละครใหม่ใน spin นะครับ ทั้งหมด 3 ตัวเนาะตรงนี้มีหน้าตาทั้งหมด 3 ตัวเลยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดู Heavenly ใหม่กันด้วยนะครับ ไม่ได้พาไปดูเดี๋ยวจะขึ้นมาตรงหน้าจอให้นะครับ ว่าเป็นตัวละครแบบไหนนะตอนนี้นะครับ โทษทีนะมีเสียงอะไรเข้ารบกวนขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของตัวกาโร่นะครับ ตอนนี้ได้ปรับแล้วนั่นเองนะครับนี่นอกนั้นก็มีอะไรมากเป็น patch ที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดู patch เล็กน้อยนิดนึงนะครับ Insane Dungeon นี่คืออันที่แล้วที่เขาบอกเนาะ สำหรับ Insane Dungeon ขออธิบายเพิ่มนิดนึงเหมือนตอนนี้ผล Demonic Fruit จะหาได้ง่ายขึ้นแล้วนั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะทำไกด์ในการลงระดับสุดท้ายให้นะครับระดับ Insane นะว่าต้องใช้ DPS DPC เท่าไหร่นะตอนนี้นั่นเองเนาะตรงนี้นะครับ ข้ามมันไปก่อนเนาะแล้วก็ Heavenly Stock นะครับอีสุดตรงนี้ก็คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาในการสุ่มแล้วได้ Heavenly นะครับก็คือพอถึง 500 มันบอกว่ามันเป็นขึ้นว่ามันตันก็คือไม่มีใครสุ่มได้อีกเลยนะครับมันบั๊กแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็แก้แล้ว ต่อมาเป็น Dungeon บวก Global Boss drop New Item บวก Buff นี่นะครับไอ้ตรงนี้นะพี่ไปดูมาแล้วนะครับไปลองเล่นมาแล้วด้วย ก็อันนั้นจริงก็อัดคลิปรอบแล้วแต่ว่าลืมเปิดไมค์นะครับก็เลยมาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับตอนแรกก็จะลงดันทองให้ดูด้วยแต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังน่าจะจบๆไปเลยเนาะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัว Heavenly ที่พี่พูดถึงกันนะว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงพูดถึงนะครับขออนุญาต ไปลงดันดาวรอเพราะเดี๋ยวจะ AFK เปิดขายด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่สนใจจ้าง AFK นะครับพี่บอกเลยว่ากรุณานะครับจัดทีมของตัวเองให้พร้อมแล้วก็ใส่มาเลยนะครับเปิด buff นะครับเรื่องอวตารเนี่ยเดี๋ยวพวกพี่ใส่ให้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่จะจ้างเปิดอวตารนะครับแนะนำให้ใช้เป็นเจ้า คุรุมิตัวนี้ในการจ้าง AFK นั่นเองนะครับแนะนำนะหาไว้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวขอพูดถึง Heavenly ก่อนนะครับ Heavenly เป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ Heavenly จะเป็นตัวละครที่มี base damage เยอะที่สุดในเกมนะครับในระดับที่หายากที่สุดในเกมด้วยแล้วก็ base damage เยอะที่สุดในเกมด้วยนั่นเองนะสำหรับเจ้าตัว Heavenly เนาะตรงนี้นะครับนี่เลยสองตัวนี้นะ บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับที่พี่ไปลองไม่ใช่ที่พี่ไปลองสิที่พี่ได้มาก็คือหวังลิ่งนะครับ base damage อยู่ที่ 48,000 ในร่างธรรมดานะครับร่าง shiny 84,000 เลยนะครับส่วนตัวใหม่น่าจะขึ้นเป็นแสนนะครับถ้าดูไม่ผิดนะครับแต่ถ้าดูผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปตัวใหม่ให้นะครับว่าเป็นตัวอะไรเนาะมันเป็น spoil ออกมาแล้วนะครับเขามีรูปมาให้แล้วเนาะว่าเป็นตัวอะไรนะครับสำหรับตัวละครใหม่เนาะสำหรับเจ้าตัว Heavenly เหมือนจะมาจากมังงะด้วยนะครับไม่แน่ใจนะใครรู้คอมเมนต์นะครับว่ามาจากเรื่องอะไรนะเผื่อใครแบบรู้นะครับว่าเอ้พี่ผมรู้แล้วเรื่องนี้มาจากเรื่องอะไรไอ้ตัวนี้มาจากเรื่องอะไรนะแล้วก็ spoil นี้มาจาก tester ไม่ใช่ tester อีกคนดูแล map นั่นเองนะครับเผื่อถามว่าพี่ไปเอามาจากไหนนะครับพี่ก็ไปเขาเข้ามาอีกทีเนาะจากคนที่เขาดูแล map อยู่นั่นเองนะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็น Heavenly ที่รู้สึกว่าเท่เหมือนกันนะครับก็ ส่วนตัวพี่รอลุ้น damage มันมากกว่านะสำหรับตัวละคร Heavenly ใหม่นั่นเองนะแล้วก็ใครสนใจที่จะ FK ด่านท้ายแนะนำให้ฟาร์มดาวฟ้าไว้เยอะๆนะครับยิ่งสุ่มหลายวันยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเกิน 600 700 x ไปเลยก็ดีนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะถ้าจะ FK เร็วๆไม่ใช่ FK เร็วๆ FK นานๆนั่นเองนะส่วนเรื่องเงินเนี่ยสำหรับพี่ส่วนตัวนะคิดว่าไม่ต้องเยอะก็ได้สำหรับเพียงที่จะมาสุ่มเพราะว่าถ้าเรามีน้ำยา shiny ยังไงเรา auto sell ไว้ก็รวยแน่นอนนะครับแป๊บเดียวแหละเงินเต็มเลยนะครับสำหรับเปิดด่านท้ายเนาะน้ำยา shiny วิธีการหาคือ ลงดันทองนะครับแล้วก็ทีม drop ทำยังไงถึงพันก็ทีม drop ประมาณนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าพัดมา drop รับใหม่นะครับมันมีเข้ามาแล้วเนาะคูณ 0.4 เลยนะครับบอกเลยว่าเยอะที่สุดในเกมรองจาก Broken Limiter เลยนั่นนี่นะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะสำหรับ part drop นะครับพี่พูดแล้วไม่ได้จะมาสรุปอัปเดตจะไปพูดเรื่องอื่นเฉยเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนการของ AFK เนี่ยจะมีอยู่2ส่วนนะครับเผื่อใครจะมาจ้างร้านพี่เพราะว่า ส่วนหนึ่งพี่รับนะครับอีกคนหนึ่งก็โยนไปให้น้องบอมจังนายโยของเรานะครับบอมจังที่แสน sub นะครับคนนั้นเขามีเครดิตของเขาแต่ก็มาทำร้านพี่นะครับ <laughs> เราเล่นช่างวันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ถ้าพี่หายดีเมื่อไหร่จะรีบมา stream ให้ละกันนะครับแต่ว่า ตอนนี้เสียงยังไม่ค่อยหายดีนะครับยังมีอาการแน่นจมูกคัดจมูกจามนะครับไอเจ็บคอเรื้อรังไม่หายสักทีนะครับแต่ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้ไข่ขวาบนเนี่ยเผื่อใครกอมานะครับจะสามารถหาได้จากการตีมอนในอีเตอร์นะครับแล้วก็จะมีเป็น เจ้าตัวนี้นะครับ Easter World Egg Hunt นะครับไอตัวนี้เนี่ยก็คือไข่ตัวนี้แหละหัวข้อนี้ก็คือไข่ตัวนี้นั่นเองนะครับก็มันจะมีเป็นไข่ที่มันให้เราตีปกติในด่านใหม่แล้วนั่นเอง Global Boss Drop New Item ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า Global Boss จะ drop อะไรนะครับ Global Boss จะอยู่ในส่วนของ Time Trial นะครับด้านขวามือเนาะ มันจะอยู่ข้างซ้ายมือของ Artifact เลยนะครับเผื่อใครไม่รู้ก็ลองเดินไปดูนะครับสังเกตดีๆมันจะอยู่ด้านซ้ายมือของที่ใส่ Artifact แล้วก็ Artifact นะครับสำหรับ Artifact หรือว่า Fragment ก็ ต้องบอกว่า2นี้เป็นเกี่ยวกันเพราะว่าเจ้าพวก fragment พวกนี้จะใช้ในการอัพ artifact เนาะเตรียมมาให้ดีๆนะครับส่วนใครที่อยากจ้างปั้น ID พวกนี้พี่มีให้อยู่แล้วนะครับถ้าใครจะจ้างปั้นแล้วก็ artifact ยังไม่ตันนะครับแล้วก็ส่วนตัวพี่ไม่ได้รับหา part DY นะครับไม่ได้รับทำทีมหลักขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการทำทีมหลักต้องใช้เวลาเยอะมากนะครับแนะนำโปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นแนะนำการ AFK ไปก่อนนะครับใครที่สนใจจะจ้างแนะนำให้จ้างเรื่องของการ AFK ไปก่อนเนาะหาทีม drop มาฟาร์มดาวฟ้าไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ไปสุ่มด่าน Primal Island นะครับก็แล้วก็ Heavenly ใหม่ไม่แน่ใจว่าจะต้องหาตั้งแต่ด่านไหนแต่อาจจะเป็นด่านท้ายนะครับน่าจะด่านท้ายขึ้นไปแล้วไม่ก็อาจจะเป็นด่านของ Primal Island ไปนะครับก็เดี๋ยวใครไม่รู้ว่า Primal Island อยู่ด่านไหนก็คือเจ้าด่าน57นั่นเองนะครับด่านล่าสุดอยู่ที่59นะครับตัวนี้ เมื่อกี้จะไอนะครับเสียงมันก็เลยจะดูอั้นๆนิดนึงนะโทษทีนะครับจะพยายามไม่ไออัดไมค์นะเดี๋ยวคนหูแตกกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวใน spin เนี่ยมีหน้านะครับถ้าจำไม่ผิดมันจะมีหน้าเพราะว่าพี่ได้มาตัวหนึ่งก็คือ อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้นะครับเห็นไหมเป็นตัวมีหน้านั่นเองโอเคประมาณนี้กันนะครับแล้วก็ใครรู้โค้ดคอมเมนต์ไม่ได้นะครับส่วนตัวหาโค้ดไม่เจอนะครับขออภัยด้วยนะเพราะว่าขี้เกียจไปเข้า IG นะครับไม่ค่อยอยากเห็นหน้าไอ้ The Boss เท่าไหร่นะครับเล่นพัฒนาแบบมาแปลกๆแต่ก็ถือว่าดีนะครับทีมงานเขาทำดีนะครับส่วนตัวเขาไว้โปรโมทเฉยๆเนาะโอเคสำหรับนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับถ้าพูดตรงไหนผิดไปอธิบายตรงไหนผิดไปขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าในคลิปลืมขึ้นอะไรไปก็ขออภัยด้วยเพราะว่าลืมจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ